พ่อกูหิวข้าวว่ะ
กูมีวิธี วิธีหยังของมึงวะ นี่วิธีของกู เจ๊ะ อู้ นี่ดิมัน เอาไว้อยู่
มึงไปขุดมันได้ เมื่อกี้ไม่เขียนมาโลตัดมาเพื่อน
ไปอยู่มันเป็นก้อนถ่าน
แม่นติเอาเปลี่ยนแหม โอ้โห
กรอบกรอบ้
โอ ไหม้ยันข้างใน
ไม่ เอา
เอามาแหมเอาขึ้นมาเบิดเลยเตอะ
ได้ผลสรุปแล้วครับ
เตอะขึ้นมา
เอาทีม
เอาขึ้นมาเบิดเลย
เฮ้ยยิ้มได้ยิ้มได้ตอนเอา
ยังกินได้อยู่ยังกินได้อยู่
เอาขึ้นมาเบิดได้เอาขึ้นมาเบิดเลย
เดี๋ยวอย่าพออย่าพออย่าพอ
เอาขึ้นมาเบิดเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
สบู่ เอาขึ้นมาเบิดเลย
มันไม่มีกันมันไม่อยู่ข้างล่างเนาะไปกินข้างล่างเนาะ
อุ้ย
มันน่าแข็งอยู่นะ
บ่แข็งเลยโคตรนุ่ม
บอกแล้วมันสู่แบบกู
เนาะ
เอาว่าทิ้งทำไมวะทิ้งมีน้อย
มันดำมันดำ เพราะแต่ว่ามันที่ดีที่สุด
ข้างล่างเดี๋ยวเพื่อน
มึงคิดเอา 90%นี่กินแค่เนี้ย 100%ของมัน
ยังดีวะ
เฮ้ยควันอะควันออกมา
อ่ะ อ่ะ
งอกว่าเลย ฮ้อนก็ฮ้อน
อืม แซ่บเด้ อีเดีย
ไหนดิ มึงกินข้าวไหมเพื่อน มึงกินข้าวไหม
อะไรดีอะไรดี
อ๋อ
อืม
แซ่บแต่ว่าแซ่บ
แซ่บครับแซ่บแซ่บโอ้
เอ้ยเก็บเปลือกไว้ได้ปะ
เดี๋ยวให้บักเตอร์กิน
มึงจะกิน
เจอมากินเกลืออะ
แม่น
เออเก็บเปลือกไว้เอาเปลือกใส่ถาด
เขาที่เอาอันนั้นอันนั้นมัน
ตกดินป่ะเนี่ย
บอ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 
อยู่ในหนีมีสองหน่วยมันบ่เตอะ เตอะ
นี่
หอนครับดี
เตอะ
ชอบเดี๋ยววะ
อยู่ในหนีมีสองหน่วยบ่
แม่นแม่น
โอ้ยกูว่าแดบนะอันน้ำเปลือกอะ
อืมนุ่มๆมันบ่
มันสุกไง
อันนี้มันสุก
เก็บเปลือกไว้มา เอาละครับมื้อนี้เฮามีกิจกรรม กินมันคู่กับอีหยังแซ่บที่สุดครับ มึงอะครับมีฝาเขียวน้ำปลาน้ำตาลพริก เกลือครับ
ฝาเขียวคือเลขหนึ่ง
ฝาเขียวคือเลขหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสาม ครับเราสิมีสลากให้เลือกครับ ได้หยังกะกินคู่กินมันคู่กับอันนั้น คนแรกคือโปครับเซียนโป
มึง
คนแรกผมครับ
รับตาดิ เอาหยิบ
ไหน ผมได้แล้ว เฮ้ยผมว่าผมเปิดก่อนดิ
เออมึงก็เปิดไปดิ
ว่าผมเปิดก่อนดิ
หนึ่ง
เรียกหาครับ
มันก็เกลือ
โอ้
เกลือครับโอ้โห
โอ้โชคดีเฮ้ย
บอกไม่มากกับหลวงครับ
เหี้ยกูล้มเลย
อ๋อ เรากินก่อนเลย
เอาเลขหาออกไป
เขาเซ็นกูแล้วแบบนี้
นะตาปิเอาปิโป้ดิ
ครับมันคู่กับเกลือ
บ้าบอที่สุด
อืม แซ่บละ
น้ำไหม แซ่บ เอาสามารถ
เอา เกิดขึ้นสิคือว่าเอาออกเลย
เป็นยังไงทายหนามันดิ
โอเคเลย
เป็นยัง
ใหม่ๆอ่ะ
ใหม่ๆอ๋อเกลือมันใหม่
อืม เออเกลือมันใหม่มันบ่แซ่บ
อ๋อ เอา
กินน้ำ
อ่ะ นะครับ
อยากว่ะ
กูว่าเกลือแย่กว่าน้ำปลา
เหี้ย
กูว่าเกลือแย่กว่าน้ำปลา
ซี มาเอ้ย
โอ้ยซีอยู่ซีอยู่ซีอยู่
เออ ซิวซิว
ซีอยู่เลขหนึ่งซี
อ๋อ
ซิว
อยู่เลขหนึ่ง
เกลือเลยไงสิ
อันนี้เรียกยัง
โอ้ยซีเลย
เม็กซี่ดิ
อย่าดิกูบ้อม
พี่ครับ
อายุ
นี่ก็คือว่าซีอิ๊วเลย
เอาตอนนี้ดิตอนนี้ ตอนนี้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ย
ทัน
เอาไหมเอาไหมตักมาไหม
อ๋อไม่
ตอนนี้ดิตอนนี้ตอนนี้เนี่ย
เอา
เลย
มันเป็นมันกับพริก
มันกับพริกครับ
นะพี่ครับ
เราสิไปกันได้
เฮ้ยโอ้ยกู
อ๋อ ชิวชิว
บ่ต่างจากเกลือก็ได้มึงครับ
เอาไปยังมันตายขึ้นไหนอ่ะ
บ่แม่นเหมือนกูมึงสิ
น้ำ
ฮะ
น้ำน้ำ
ฮะ คนไหน
บอสแก้วน้ำ
เดี๋ยวนะวะ
อ๋อ รสชาติเป็นไงผ่านปะ เต็มหาให้เท่าไหร่
เต็มหาให้เจ็ด
กินสีแซ่บมั้ย
อะไรเกิน
เทียบหายเท่าไหร่
เสียหมายสองพอ
ให้สอง เมื่อกี้เกลือกูให้สองก่อน
นะนักแกเดี๋ยวให้ซอง
มาเซียนเตอะ
แล้วเจอครับซีอิ๊วต้องซีอิ๊วต้องมาแล้วซีอิ๊วต้องมาแล้ว
รับตา
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับ
เอาไปเอาไปเอาไป
เบอร์หนึ่งครับพี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
สี่
โอ้
สี่เบอร์สี่
โอ้สี่ไหม ยังมาครับโอ้กลัวกู เบอร์หนึ่งกันดูเลย
มันตอนใหญ่เว้ย ผมมาจัดที่กูหมดเลย
บักโบยยังไงกูเนี่ย
ฮะ
เอา
บักโบยยังไงกูเนี่ย
เอามึงตอนไง
บ่ายเอ้ย
เอา
เอาไป มาเลย
มันเปียกอะไรเอาไหมเอาไหม เอาอยู่เดี๋ยว
มันเป็นมิติหนึ่งสองอันนี้บ่เอานี่นำกันแต่เนี้
มีน้ำเปล่าอยู่
น้ำเปล่ามาวันนั้น
อืม อืม
อืมอืม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
คนสุดท้ายของเรานะครับ
มันขึ้นหน่อยวะ
ไม่เลยกิน
เลขสามโอ้
เฮ้ยสาม โอ้ย สามครับ
มา
โอ้ดีกูบูเลยเฮีย
เฮ้ยสามเลย
เดี๋ยวมาอยู่ อืม ซุ่มน่ะพี่จี
ไม่เกี่ยวเลย
อร่
เป็นไหน
อย
เป็นไหน
แซ่บเลย
เสียบ
เยี่ยมหาย
มันหวาน
เพราะว่า
เท่าไหร่
แซ่บแซ่บแซ่บดู
เป็นไง
อันนี้แซ่บมันแซ่บตัวละ
ไข มันสิแต่เผ็ดพริกว่ะ เผ็ดพริก
มึงคิดว่าไม่มี
เผ็ดพริกอ่ะ
อ๋อพี่นิดเดียวพี่นิดเดียว
มาวนหากูแล้วสินะ วนกูก่อน
เดี๋ยวดีนะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
มึงนั่งเบิ่งฉลามมึงจะมึงจำได้บ่เนี่ย
ตากล้องตากล้อง
เฮ้ย ปรับใหม่ๆให้ เอา
โอเคเหล็กหนึ่ง เหล็กหนึ่ง
ฝาเขียวครับ
ได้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 
เหล็กหนึ่ง
เด็กนิ่งก่อน
กูว่าตอนนี้ไง
แจ็คพอตครับแจ็คพอตแจ็คพอต
เราใจก่อนนะ
เออเด็กเด็ก
แจ็คพอตครับเด็กนิ่งครับ
เอาแล้วมีคนพิสูจน์แล้ว
พอ
โอ
โอ้
้ เปลือกมันก่อนกูตายเดียว
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ยัง
มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นไงอาการ
มึงเคยกินไข่ใหม่กับ ฝาเขียววะ
เออมันก็ยังดีอยู่ดิไข่ใหม่กับปลาเขียว
ใหม่ๆไหม
เอาออกเอาออก
เอา
เอ้ยมึงยัดเยียดกูอ่ะ
เฮ้ย
กูเจ็บท้องเหรอวะ
มึงยัดเยียดกูอ่ะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
เมื่อสอง ไอ้อายุมันยัดเยียดกู
เบอร์สองเบอร์สอง
พอ
เอา
เอา
มันท่านได้เขาเนื้อเลย
เออไม่รู้เขาเรียกเขาเนี่ย กูกลัวเบอร์สองนี่
ว่าเบอร์สองเนี่ยก็ฟ้าเขียวเนาะ
คักก็จะไป
ว่ามันเกินไปปะ
เป็นอย่างเกินไป
ยังไงยังไง
แสดงว่าแสบ
เฉยๆอ่ะ
เฮ้ยว่าแสบเลยว่าแสบเลย
โอเคเหรอ
ว่าเข้ากันหวานหวานเค็มเค็ม
เกลียดน้ำตาลกูเกลียดเลย ต้องแซ่บเลย
แสบไปก่อนโอ้เค็มหายเท่าไหร่
ไหนสิ
โอ้
อืมไฮซี่ไฮซี่
ทำน้ำตาล
มาจี
ของจีก่อน
กูกินพริกไปเมื่อกี้แสบท้องเลยว่ะ
เย็บดอกอะไรเนี่ย
เฮ้ย
น้ำตาลอีกกูปลาเฝ้า
สี พริก
เอ้ยได้พริกอ่ะ
เออพริกพริก ไอ้บะหมี่ยังไง โอ้โหเอ้ยใจเย็นใจเย็น
เนาะ
โอ้พริก
เดี๋ยว
มึงกินพริกจะกรอบดับ
กูไปเอาน้ำก่อน
มึงกินพริกจะกรอบดับ เยี่ยมเลยเนี่ยรสชาตินี้ โอเค อร่อยเลย อร่อย
กูให้ยังอ่ะพริกอะ
รสชาติเป็นยังไง
ขม
ว่าอันนี้
เฮ้ย
อย่างของดี
นี่
อย่างของดี
เลือดกะโหลก
โกงอ่ะ
มันมีจะหลากงับแล้ว มึงบ่มีสิทธิ์งับมึงหลับตา
มึงมาหยิบออกแล้ว
มึงหลับตาดิอันหวยพุด
เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง
ผมบอก
เร็ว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 หยิบเราไป
เบอร์สอง
หยิบเราไปดิ
เบอร์สอง เบอร์สอง
ฟ้าเขียว
สอง สอง สองเบอร์ยัง
ฟ้า
โอ้ยใบเขียว
เบอร์สอง
เอียกว่ะ
ใช่เบอร์ไหน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งไหนไหน
กูจำได้กูจำได้ กูจำได้
เบอร์หนึ่ง
เก็บไม้เบอร์หนึ่ง
แบบว่าแบบโอ้ย
มึงมาเมื่อกี้ไม่ได้กูไอ้เหี้ยว่ากูซดน้ำ
ไปครับ
อะไร
เอาเลยเอาเลย อืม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  หน้าตาอย่างอร่อยครับพี่
แย่ว่าเพื่อนกูไม่ได้ตัวเลยเพื่อน
แซ่บปะ
เจ็บ
ให้คะแนนให้คะแนนก่อนให้คะแนนให้คะแนน
น้ำน้ำ
เอาไปให้คะแนน
กูบอกแล้วว่าแซ่บ
ให้กี่คะแนนเต็มห้า
มึงยังจะถามอีกเหรอ
โอ้โหโอ้นั่นที่ให้ศูนย์เลย
ให้รู้
ให้ศูนย์
โอ้ยโอ้ย
ซอสมันบ่แซ่บมันบ่
มันไม่ขม
อ๋อ
ก็ได้จบเกมไปแล้วนะครับ พี่น้อง
ปิดคลิปเลยครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้าชม รับชมของพวกผมนะครับ
ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้พวกเราด้วยนะครับผมครับ
บ๊ายบาย
แซ่บเลยอะ